ทีเดียวนะคะ ซึ่งการแต่งกายนะคะก็สะดุดตานะคะถือว่าเป็นการปรับประยุกต์นะคะการใช้ผ้าไทยผ้าไหมนะคะ
ครับ
ในการทำ เป็นเสื้อสวมใส่นะคะสำหรับสุภาพสตรีนะคะ
ครับซึ่งเอกลักษณ์ของการแสดงชุดนี้ก็คือความสวยงามของศิราภรณ์ที่อยู่บนศีรษะของผู้แสดงนะครับ ซึ่งการประกอบพิธีซัตเตนั้นนะครับจะเริ่มต้นขึ้นนับตั้งแต่วันที่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับได้มาสู่ขอเจ้าสาวนะครับจากผู้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นจะมีการจัดเตรียมประรำพิธีนะครับเพื่อประกอบพิธีซัตเตที่บริเวณบ้านเจ้าสาวนะครับในวันงานซึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นจะสวมชุดกุยพื้นเมืองนะครับโดยเจ้าบ่าวจะเดินทางจากบ้านตัวเองไปยังบ้านเจ้าสาวครับจากนั้นพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีซัตเตจะพาเจ้าสาวลงมาบ้านประรำพิธีเพื่อประกอบพิธีกรรมครับ ตามธรรมเนียมประเพณีและความเชื่อของชาวกุยนะครับเมื่อใดก็ตามที่มีการจัดงานแต่งงานหรือที่เรียกว่าพิธีซัตเตนะครับเจ้าสาวนั้นจะได้รับมอบจะลอมนะครับหรือที่อยู่บนศีรษะนะครับหรือที่เรียกอีกอย่างว่ามงกุฎใบตาลนะครับจากมารดาของตนที่ครั้งหนึ่งผู้เป็นมารดาเคยได้สวมใส่แล้วนะครับเมื่อคราวที่เข้าพิธีซัตเตครั้งที่แล้วนะครับจะลอมนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของจวงครูนะครับที่คอยปกปักรักษาและเสริมสิริมงคลให้แก่คู่บ่าวสาวนะครับให้เริ่มต้นชีวิตคู่อย่างมีความสุขและยืนยาวครับ
ค่ะการนำเสนอประเพณีแบบนี้นะคะค่อนข้างจะหาดูได้ยากมากเลยนะคะ แล้วก็งดงามมากนะคะ
ลักษณะท่วงทำนองของเพลงนะครับที่ ทุกท่านได้รับฟังอยู่นะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ ที่เป็น รูปแบบการบรรเลงเพลงประกอบการแสดงของ ชาวไทยกุยนะครับนั่นก็คือเสียงของการบรรเลงแคนนะครับ เสียงของการบรรเลงแคนประกอบกับกลองนะครับกลองรวมไปถึงสำเนียงเสียงซอนะครับที่มีเอกลักษณ์นะครับที่มีความไพเราะอ่อนหวานนะครับ ครับสำหรับในการแสดงในครั้งนี้นะครับเรื่องสัตเตกรกมลนะครับหรือรำแต่งงานเจ้าสาวกุยนั้นนะครับ อำนวยการแสดงโดยผู้อำนวยการสมศักดิ์บุญโตนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับและสร้างสรรค์ผลงานโดยคุณครูสาวิตรีดีประดวงครูสาวลักษณ์แสงเพชรครูไตรภพบุญเลิศและนักเรียนชมรมนาฏศิลป์พื้นบ้านโดยสุรวิทยาคารครับ ก็เป็นความสวยสดงดงามนะครับที่ ในขณะที่กำลังรำอยู่นั้นก็เกิดรุ้งกินน้ำนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะพระพิรุณโปรยปลายเป็นระยะนะคะ
ครับ
แล้วก็ประกอบกับแสง อาทิตย์นะคะในช่วงเย็นนะคะตอนนี้เกิดรุ้งกินน้ำที่สวยงามมากนะคะทางด้านทิศตะวันออกนะคะ
ครับ สำหรับวงดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะครับก็จะเป็นวงดนตรีบรรเลงสดนะครับ ในเครื่องดนตรีเบื้องหน้าที่ท่านได้รับชมรับฟังอยู่นี้นะครับจะประกอบไปด้วย ซอกันตรึมซออู้นะครับซอด้วงนะครับ รวมไปถึงกลองกันตรึมนะครับ แคนนะครับแล้วก็กลองใหญ่นะครับประกอบด้วยชิงฉับครับที่เป็นเครื่องประกอบจังหวะนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับการผนวกของงานด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ มีทั้งสำเนียงของ ไทยเขมรไทยกุยนะครับรวมไปถึงไทยอีสานนะครับ
นะคะเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะก็เป็นอีก ขบวนหนึ่งนะคะที่อยู่ในเกณฑ์การให้คะแนนนะคะของท่านคณะกรรมการนะคะซึ่งอาจจะเป็นวงดนตรีอาทิตย์หรือวงดนตรีพื้นบ้านก็ได้นะคะ
ครับคุณครูผู้ควบคุมดนตรีนะครับคุณครูณัฐภาวัชรจรัสวงศ์นะครับคุณครูสุภรัตน์ชัยสนามคุณครูสยามเดินเสมอนะครับคุณครูปรมัตถ์สุจันทาครับ และนักเรียนชมรมดนตรีพื้นบ้านโรงเรียนสรวิทยาคารครับ ผู้แสดงในวันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยผู้รำจำนวน 100 คนนะครับ
จากวงมโหรีนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ต้นเทียนนะคะของต้นจำปานะคะ ซึ่งมีต้นเทียนที่แกะสลักสวยงามประณีตนะคะ
ครับ
แล้วก็นางเทียนนะคะประจำต้นเทียนนะคะของงานนี้ค่ะ
ซึ่งจะมาในเครื่องแต่งกายรูปแบบชาวไทยเชื้อสายกุยนะครับ สวมเสื้อนะครับทรง ไทยสิงห์นะครับ เป็น ลักษณะคล้ายเสื้อกั๊กนะครับแล้วก็สวม สีดำนะครับที่เป็นโทนสีของชาวไทยกุยนะครับแล้วก็สวม การแสดงรำประกอบวงดนตรีพื้นบ้านอีสานใต้นะครับซึ่งนะครับเครื่องแต่งกายนั้นก็เป็นรูปแบบชาวไทยเชื้อสายเขมรสุรินทร์ของเรานะครับโดยผู้แสดงนั้นจะสวมเสื้อแขนกระบอกสีขาว นะครับเป็นผ้าไหมลายสีงาช้างนะครับสวมผ้าสบายป้ายข้างนะครับสีเหลืองนุ่งผ้านุ่งไหมโฮลสุรินทร์นะครับหรืออาจจะเป็นผ้ามัดหมี่ลายอื่นนะครับแต่ต่อตีนสิ้นประโมลนะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้แสดงสวมเสื้อแขนกระบอกนะครับสีเหลืองทองนะครับสวมผ้านุ่ง ไหมโฮลนะครับต่อตีนสิ้นประโมล พร้อมทั้งสวมสบายพาดบ่าจากด้านขวาลงมาผูกที่เอวด้านซ้ายซึ่งเป็นเอกลักษณ์การแสดงพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์ของเราด้วยสีบานเย็นนะครับ เอกลักษณ์ของการแสดง พื้นบ้านแบบชาวไทยสุรินทร์นะครับก็คือจะมีความอ่อนช้อยงดงาม มีลักษณะนุ่มนวลเชื่องช้านะครับเพราะว่า สำเนียงของดนตรีนั้นจะมีความ เนิบนะครับเนิบแล้วก็มีความเชื่องช้านะครับโดยด้วยท่วงทำนองของเสียงปี่นะครับและเสียงซอนะครับซึ่งวงดนตรีของสุรินทร์นั้นจะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีกันตรึมนะครับวงดนตรีมโหรีพื้นบ้านนะครับซึ่งในบางครั้งสามารถนำมาบรรเลงร่วมกันได้นะครับและรวมเรียกเป็นวงดนตรีพื้นบ้านอีสานใต้แบบสุรินทร์ครับ
นะคะโดยให้ออกแบบท่ารำ ซึ่งการออกแบบท่ารำนั้นนะคะก็จะเป็นการออกแบบท่ารำแบบเคลื่อนไหว นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ของการให้คะแนนในการ ประกวดขบวนแห่เทียนพรรษาด้วยค่ะ
ครับในส่วนของผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์ของเรานะครับได้รับการ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญานะครับของ ผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมลายโฮลหรือ มัดหมี่แบบอีสานใต้นะครับ ใช้ท่ารำนะครับสำเนียงอีสานนะครับแบบชาวไทยสุรินทร์ที่พูดภาษาอีสานนะครับที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับก็เป็นวัฒนธรรมร่วมนะครับที่ชาวสุรินทร์ของเราอยู่ร่วมกันมาช้านานนะครับด้วยความสามัคคีครับ
อ๋อนางรำยิ้มหน่อยนะคะ นางรำจากโรงเรียนเทศบาล3เทศบาลอนุสรณ์นะคะ เป็นน้องๆนะคะจากชั้นม.1 ม.2 ม.3 นะคะจากโรงเรียนเทศบาล3เทศบาลอนุสรณ์นะคะซึ่งเป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ด้วยนะคะน้องๆยิ้มหน่อยค่ะลูกยิ้มหน่อยนะคะ
ครับในส่วนของการแสดงนะครับยังขอเป็นรบกวนว่าช่วยเคลื่อนขบวนไปด้านหน้าเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของผู้ชมด้วยนะครับนำเรียนผู้ชมนะครับอีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของด้านหน้าเวทีนั้นคณะกรรมการของเรากำลังตัดสินอยู่นะครับยังไงขอให้ท่านช่วยเปิดนะครับเปิดเส้นทางให้คณะกรรมการได้ชมในเบื้องหน้าของเวทีด้วยนะครับ สำหรับสำเนียงเพลงนะครับที่ทุกท่านได้รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะสำเนียงเพลงแบบกลองยาวอีสานนะครับบรรเลงพิณประกอบการบรรเลงด้วยวงกลองยาวแบบพื้นเมืองอีสานครับ
สำหรับโรงเรียนเทศบาล3เทศบาลอนุสรณ์นะคะเป็นโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะซึ่งเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษานะคะ ก็เป็น เราจัด การศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ซึ่งท่านผู้อำนวยการตรีนารายณ์ไพทูรย์นะคะก็ เป็นผู้บริหารสถานศึกษานะคะของโรงเรียนเทศบาล3เทศบาลอนุสรณ์นะคะ
โรงเรียนทั้ง 3 โรงเรียนนะคะในสังกัดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะก็กำลังพัฒนาไปในทางที่เรียกว่าพัฒนายิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของภาษานะคะภาษาจีนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เรื่องของทักษะความสามารถเฉพาะตัวนะคะของนักเรียนนะคะ
ครับนอกจากโทนสีเสื้อผ้าแบบ สีฟ้าชมพูแล้วนะครับเรายังมีโทนเสื้อผ้าสีชมพูแบบบานเย็นนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์แบบไทยอีสานเรานะครับนั่นคือสีสันต้องสดใสนะครับก็จะมีความแตกต่างจากไทยสุรินทร์ที่เป็นแบบพูดภาษาเขมรของเราก็จะมีสีออกน้ำตาลน้ำตาลโทนครึ้มๆหน่อยนะครับแต่ในส่วนของไทยอีสานเราจะสีสันสดใสแบบนี้ครับ
ผ้าถุงโทนด้วยนะคะ
ใช่ครับซึ่งก็อย่างที่ว่านะครับว่าชาวสุรินทร์ของเรานั้นอยู่อาศัยกันอยู่หลายกลุ่มชนนะครับหลายกลุ่มชนซึ่งมีวัฒนธรรมร่วมกันนะครับและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ
ครับน้องๆนะครับที่ทำการแสดงอยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็นน้องๆจากโรงเรียนเทศบาล 3 เทศบาลอนุสรณ์นะครับซึ่งสังกัดที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับโดยท่านนายกรัฐนินตั้งทวีสิทธิ์นะครับซึ่งโรงเรียนทั้ง 3 โรงเรียนของเรานะครับก็จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ 3 ภาษาด้วยในช่วงนี้นะครับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งถือว่าเป็นการนำร่องนะครับในช่วงแรกนะครับถือว่าปีที่ 2 แล้วก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ
ก็เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องนะคะทั้ง 3 ระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับปฐมวัยนะคะระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาค่ะ
ครับซึ่งน้องๆนะครับจากโรงเรียนทั้ง 3 แห่งนะครับของเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็ได้ทำการแข่งขันนะครับงานวิชาการที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
การแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเพื่อคัดเลือกตัวแทนไปแข่งขันในระดับประเทศนะคะก็สร้างผลงานให้กับเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเราเป็นที่น่าภาคภูมิใจด้วยค่ะ
ใช่ครับในรอบนี้เราได้ถึง 4 รางวัลที่จะไปต่อในระดับชาติครับรางวัลแรกก็จะเป็นการคัดลายมือของนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .3
ค่ะการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ค่ะ
ครับผมแล้วก็การแสดงละครภาษาจีนนะครับนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 เช่นเดียวกันครับ
และการแกะ สลัดผักผลไม้นะคะในระดับประถมศึกษาปีที่4ถึง6ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมก็นำโดยนะครับท่านนายกวัฒนีตั้งทวีสิทธิ์ของเรา แล้วก็คณะผู้บริหารนะครับที่ให้การส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ
ซึ่งปัจจุบันเราได้ MOU กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะเพื่อพัฒนาการศึกษาของเทศบาลเมืองสุรินทร์ให้ต่อเนื่องและเป็นการศึกษาแนวหน้านะคะของจังหวัดสุรินทร์ให้ได้ค่ะ
ใช่แล้วครับก็สำหรับน้องๆนักเรียนนะครับที่อยู่ในสังกัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคลากรเป็นเยาวชนนะครับที่มีความรู้ความสามารถนะครับ โดยท่านผู้บริหารแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับได้ช่วยดูแลลูกๆนะครับน้องๆจาก ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเราทั้ง 33 ชุมชนนั่นเองครับ
ที่3นั้นนะคะเป็นขบวนน้อมนำพุทธบูชาค่ะ ซึ่งขบวนนี้นะคะก็เป็นขบวนที่ เราชาวไทยทุกคนนะคะจะไปทำบุญเข้าพรรษานะคะ ทางวัดนะคะใกล้ๆบ้านของเรานะคะ การทำบุญตักบาตรเทียนพรรษานะคะเป็นโบราณประเพณีที่มีความสำคัญมาจนถึงช้านานนะคะเมื่อถึงฤดูเข้าพรรษาภิกษุทั้งปวงนะคะต้องเข้าพรรษาในอาวาสของตน3 เดือนนะคะพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงได้จัดทำพิธีบุญกุศลพิธีขึ้น เมื่อได้นำเทียนไปถวายพระสงฆ์แล้วท่านก็จะได้จุดบูชาต่อหน้าพระประธานในพระอุโบสถนะคะส่งผลให้ผู้ถวายย่อม